ปัญหาเดิมก็หนักอยู่แล้วนะครับ ทั้งเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเงินเฟ้อแล้วก็ทางด้าน bank run แบงก์ล่มนะครับ แต่โลกเราจะเผชิญปัญหาหนักต่อไปอีกนั่นคือการที่ OPEC Plus เนี่ยนะครับลดกำลังการผลิตเพื่อเพิ่มราคาของพลังงานนั่นเอง ทางองค์กรพลังงานโลกบอกว่านี่จะทำให้โลกเนี่ยเติบโตช้าลงกว่านี้อีกนะครับเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้เล่าให้ฟังฮะ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
ที่พี่ทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปชวนคุยเรื่องของความขมุกขมัวเรื่องของพลังงานของโลกนะครับก็ต้องยอมรับก่อนว่าตอนนี้เนี่ยโลกเราก็เผชิญปัญหาพายุที่มากมายอยู่แล้วทั้งเรื่องของเงินเฟ้อนะครับที่รุนแรงในรอบหลายทศวรรษเลยทีเดียวนะฮะรวมถึงสงครามยูเครนกับรัสเซียนะครับปัญหาวิกฤต bank run แบงก์ล่มและก็การขึ้นดอกเบี้ยอย่างหนักหน่วงด้วยโดยเฉพาะคุณเจมี่เดมอนเนี่ยนะครับที่เป็น CEO ของธนาคารดังอย่างเช่น JP Morgan ออกมาบอกว่าการที่เกิด bank run แบบนี้เนี่ยมันยิ่งเพิ่มโอกาสการเกิด recession หรือเศรษฐกิจถดถอยมากขึ้นไปเรื่อยๆครับกล่าวคือในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รู้สึกโล่งใจนะครับกับราคาพลังงานที่ค่อยๆเข้าที่เข้าทางแล้วกันนะไม่ได้เพิ่มสูงต่อไปต่อจากนี้นะครับและมีนาทีที่ค่อยๆลดลงไปมาด้วยทำให้หลายคนกังวลว่าเฮ้ยเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะหายหรือจบเร็วกว่าที่คาดนะครับแต่วันนี้เนี่ยดูเหมือนจะกลับตาลปัตรซะแล้วหลังจากกลุ่ม OPEC Plus นะครับได้ทำการลดกำลังการผลิตอย่างเยอะฮะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางรัสเซียเนี่ยได้ทำการลดกำลังการผลิตนำร่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณ 500,000 บาร์เรลต่อวันนะฮะแต่วันนี้เนี่ยทางกลุ่ม OPEC Plus เนี่ยนะครับก็ได้ลดกำลังการผลิตแบบพร้อมเพรียงกันเลยนะเช่นซาอุดิอาระเบียพี่ใหญ่เนี่ยลดไปถึง 500,000 บาร์เรลต่อวันนะครับต่อมาก็เป็น UAE นะครับ 140,000 คูเวต 120,000 อิรัก 200,000 ครับซึ่งทางกลุ่ม OPEC Plus เนี่ยก็ให้เหตุผลว่านะครับตอนนี้เนี่ยโลกเข้าสู่ recession แล้วล่ะพอเข้าสู่ recession ปุ๊บ demand อาจจะหดตัวลงนะครับการบริโภคน้ำมันอาจจะน้อยลงดังนั้นเนี่ยนะครับเพื่อจะรักษาพลังงานกลุ่ม OPEC Plus ก็เลยจำเป็นต้องลดกำลังการผลิตเพื่อจะให้สอดคล้องกับ demand ที่มีอยู่จำกัดนั่นเองหลังจากการเกิด recession นะครับก็ต้องบอกกันก่อนว่ากลุ่ม OPEC Plus เนี่ยก็ตั้งขึ้นมาเพื่อจะทำให้ราคาพลังงานเนี่ยนะครับมีเสถียรภาพแล้วกันเนาะแต่เอาตรงๆก็เพื่อทำให้กลุ่มของพวกเขาเนี่ยสามารถจะขายน้ำมันได้กำไรต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละครับไม่ให้มันถูกเกินไปนั่นเองฮะคือถึงแม้ว่ากลุ่ม OPEC เนี่ยจะอ้างเรื่องของ demand นะครับที่จะลดน้อยถอยลงไปแต่ถ้าเราดูเรื่องของกราฟจริงๆจะเห็นภาพว่าในฝั่งของ demand เนี่ยมันดูเติบโตขึ้นด้วยซ้ำนะครับจากการเปิดเมืองของทางจีนนะฮะทำให้ supply เนี่ยดูเหมือนจะค่อยๆล่อยหลอลงไปหรือทรงๆนะครับแต่ว่า demand ความต้องการเนี่ยกลับสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับนั่นเป็นสิ่งทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยยังคงอยู่เหนือระดับมัน84 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลตอนนี้เลยฮะก็เข้าใจได้นะครับว่ากลุ่ม OPEC เนี่ยก็คงมีเหตุผลของตัวเองนั่นแหละเพื่อจะให้ราคาน้ำมันตัวเองยังอยู่ในระดับสูงนะครับท่ามกลางความผันผวนนะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเฮ้ยสต็อกเมื่อก่อนนะมันแบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเหลือเยอะฮะ และก็เนี่ยหลายคนก็เพ่งเล็งไปว่าตอนช่วงเกิดโควิดเนี่ยน้ำมันร่วงไปจนแบบราคาติดลบนะครับกลุ่มพวกพลังงานเหล่านี้เนี่ยก็เรียกว่าขาดทุนกันย่อยยับหรือว่าการไม่ยอมลดราคาครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นการเอาคืนหรือเปล่าหรือว่าเป็นการเอาช่วงที่หายไปเนี่ยทดแทนกลับคืนมาครับอีกทั้งนะครับพอเราดูจากราคาน้ำมันเนี่ยตอนนี้ก็ดีดขึ้นมาประมาณ84ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับก็ถือว่าตอนแรกจะลงไปเนี่ยเริ่มจะดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วนะครับแต่ถ้าเราดูย้อนหลังไปในหลายๆปีนี่นะครับในรอบ50ปีเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยนะครับจุดนี้เนี่ยไม่ใช่จุดที่สูงที่สุดนะครับจุดที่สูงสุดอยู่ประมาณ139เหรียญต่อบาร์เรลนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังห่างไกลจุดนั้นเยอะอยู่นะฮะก็เรียกว่าในรอบเกือบ20ปีเนี่ยราคาน้ำมันก็ไม่ได้ขึ้นแต่อย่างใดเลยนะครับกล่าวคือขายราคานี้มานานแล้วมันก็ไม่ได้แพงอะไรแถมก่อนนี้ลงไปถึงประมาณ20ดอลลาร์แล้วด้วยซ้ำในขณะที่เงินเฟ้อเนี่ยเติบโตมาอย่างมหาศาลนะครับราคาที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็เติบโตกันอย่างมากมายหุ้นก็เติบโตขึ้นแต่น้ำมันเนี่ยก็เรียกว่าไม่ค่อยได้ขึ้นสักเท่าไหร่ครับเนี่ยมันก็คือด้วยราคาน้ำมันเนี่ยนะครับมันเป็นพิษภัยต่อเศรษฐกิจนั่นเองนะการที่ราคาน้ำมันมันเติบโตสูงเกินไปนี่นะครับมันก็ส่งผลกระทบด้านลบแล้วกันเนาะและมีความเสี่ยงในการเกิด recession เศรษฐกิจถดถอยเนี่ยไปทั่วโลกนะครับอย่างเช่นถ้าดูในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับราคาน้ำมันที่เรียกว่า oil shock เนี่ยนะฮะเวลามันขึ้นทีไรเนี่ยนะครับมันก็ตามด้วยการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่าเกิดพวก recession ที่ถดถอยตามมาแทบทั้งนั้นเลยอย่างเช่นการเกิดในปี 2008-2009 เนี่ยนะครับหรือปี 2000 เองก็ตามครับหรือแม้กระทั่งปี 1990 ครับซึ่งมันก็เข้าใจได้นะครับพอราคาน้ำมันสูงเนี่ยมันคือต้นทุนของประชาชนไงฮะอย่างเช่นบางประเทศเนี่ยนำเข้าเยอะๆเนี่ยนะครับก็ทำให้เขาเนี่ยเกิดการขาดดุลทางการค้าก่อนอันดับแรกนะพอต้นทุนพลังงานสูงเนี่ยเงินเฟ้ออาจจะสูงขึ้นรวมถึงเขาไม่มีเงินที่ไปพอจับจ่ายใช้สอยอย่างอื่นกันแล้วก็คือจ่ายแค่ค่าน้ำมันค่าพลังงานก็หมดไม่เหลือจะทำอะไรแล้วนะครับพอเศรษฐกิจมันไม่ดีพอเงินมันไม่หมุนเนี่ยนะครับสุดท้ายการเกิด recession มันก็เกิดขึ้นนั่นเองและซึ่งนี่ก็เป็นที่มานะครับว่าทำไมพอราคาพลังงานขึ้นสูงขึ้นเนี่ยมันจะเกิด crisis ไปในหลายๆพื้นที่นะแม้แต่ประเทศยิ่งใหญ่อย่างอเมริกาก็โดนด้วยนะครับไม่นับประเทศเล็กๆนะอันนั้นยับเลยฮะแต่ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงก่อนหน้านี้นะครับความสัมพันธ์กลุ่มโอเปกเนี่ยกับทางสหรัฐอเมริกาหรือว่าผู้ที่ควบคุมกฎยุโรปเนี่ยนะครับค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีนะครับหรือว่าแบบคุยกันได้คุยกันรู้เรื่องอะไรแบบนี้ราคาน้ำมันก็เลยมีค่อนข้างมีเสถียรภาพไม่ได้ผุดขึ้นมานะครับแต่วันนี้ก็ต้องยอมรับว่ากลุ่ม OPEC Plus เนี่ยนะครับรวมถึงซาอุดิอาระเบียที่เป็นพี่ใหญ่รัสเซียเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนจะไม่ได้เข้าร่องเข้ารอยกับกลุ่มขั้วอำนาจกลางสักเท่าไหร่ทำให้การคุยกันเจรจากันเนี่ยดูไม่ค่อยจะรู้เรื่องเหมือนอดีตแล้วฮะก็เห็นได้จากการเจรจาที่ล้มเหลวนะครับระหว่างคุณโจไบเดนกับทางเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานจากซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะที่คุณโจไบเดนเนี่ยขอให้เพิ่มกำลังการผลิตน้อยตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีแล้วเงินเฟ้อเยอะแล้วเนี่ยนะครับแต่เจ้าชายซาอุเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่มกำลังการผลิตนะแถมตอนนี้เนี่ยกลับมาลดซะด้วยซ้ำนะครับนั่นเป็นต้นตอให้ความสัมพันธ์ระหว่างซาอุดิอาระเบียกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มจะระหองระแหงกันนะครับสวบางคนบอกว่าให้ลงโทษซาอุเลยตัดความสัมพันธ์เลยนะเพื่อจะกำราบในกรณีที่แบบไม่เชื่อฟังอะไรแบบนี้ฮะซึ่งหากมองในปัจจุบันเนี่ยมันมีการหนักข้อยิ่งขึ้นกับในอดีตนะครับคือเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีพายุหลายลูกที่กำลังประดังประเดกับเศรษฐกิจนะครับเช่นเรื่องของเงินเฟ้อที่รุนแรงนะครับจากสงครามยูเครนรัสเซียถูกไหมฮะการขาดสภาพคล่องต่างๆนานาการเกิด supply chain shock นะครับน้ำมันก็ราคาสูงราคาดีดเลยหลังจากที่โลกคว่ำบาตร ตัวของรัสเซียนะครับรวมถึงพอเงินเฟ้อแพงปุ๊บเนี่ยเงินเฟ้อสูงปุ๊บเนี่ยก็เกิดปัญหาการขึ้นดอกเบี้ยนะครับทำให้ค่าเงินหลายประเทศนี่นะมีการอ่อนแออย่างรวดเร็วเพราะว่าเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์แล้วเนี่ยเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งโป๊กเลยทีเดียวมากกว่านั้นยังเกิดวิกฤตเรื่องของ bank run แบงก์ล่มนะครับรวมถึงการเข้าสู่ recession อีกด้วยนะและอย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยเพิ่งผ่านเหตุการณ์โควิดมามันมาทำให้หลายๆประเทศเนี่ยนะครับมีหนี้ต่อ GDP ค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะแต่นั้นเนี่ยพอราคาน้ำมันเนี่ยมันรุนแรงแบบนี้มันก็เป็นการซ้ำเติมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เรียกว่าเจ๊งไปหลายประเทศด้วยกันเช่นทางศรีลังกานะครับก็เรียกว่าไม่มีเงินซื้อน้ำมันเงินดอลลาร์เนี่ยหมดเก๊ะกันแล้วฮะหรือแม้แต่เพื่อนบ้านของเรานะครับที่น้ำมันเนี่ยก็ขาดแคลนต้องนำเข้ามาเยอะจนทำให้น้ำมันเนี่ยราคาสูงมากค่าเงินกีบของทางลาวเนี่ยนะครับก็อ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัดเงินเฟ้อเนี่ยพุ่งทะยานเลยครับก็เรียกว่ารุนแรงที่สุดในรอบ 22 ปีเลยทีเดียวฮะแต่อย่าว่าแต่ประเทศกำลังพัฒนาเลยครับที่จะยากลำบากทั้งสกุลเงินเนี่ยนะครับไม่มีเสถียรภาพเท่ากับประเทศใหญ่ๆนะครับรวมถึงเนี่ยต้องนำเข้าพลังงานเป็นจำนวนมหาศาลพอราคาแพงปุ๊บการขาดดุลการค้าก็มากขึ้นรวมถึงค่าเงินอ่อนนะครับแต่ประเทศที่ร่ำรวยแล้วก็เข้มแข็งอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยนะครับปกติเนี่ยเขาได้ดุลทางการค้าตลอดนะแต่รู้ไหมครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะครับพอราคาพลังงานสูงเงินแบบนี้เนี่ยนะครับและเขาต้องนำเข้าพลังงานเป็นหลักด้วยเนี่ยนะฮะญี่ปุ่นก็เลยทำการขาดดุลทางการค้านะครับครั้งใหญ่ติดแบบระดับประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียวนะในเดือนมกราคมที่ผ่านมานั่นเองครับก็ต้องบอกได้ว่าแม้ประเทศยักษ์ใหญ่อย่างญี่ปุ่นยังระส่ำนะครับเงินเฟ้อเนี่ยดีขึ้นมาเป็น 4% เลยนะครับรวมถึงคนเนี่ยก็แบบว่าเริ่มงอแงกับประเทศละค่าเงินเฟ้อค่าแล้วก็เงินเยนอ่อนค่าด้วยต้นทุนครองชีพแพงกันหมดต้องขึ้นค่าแรงเลยครับและเหตุการณ์อย่างนี้ยังเกิดขึ้นไปทั่วโลกนะครับอย่างเช่นตัวเกาหลีใต้เองก็ตามนะครับเกิดการขาดดุลทางการค้าเช่นเดียวกันเพราะว่านำเข้าพลังงานที่แพงขึ้นไม่พอนะครับในฝั่งของยอดการขายพวกชิปเนี่ยพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับกับหดตัวอันเนื่องมาจากการเกิด recession อีกด้วยก็เรียกว่า demand มันหดน้อยถอยลงไปนะครับซึ่งการขาดดุลทางการค้าเนี่ยครับเกิดขึ้นในเยอรมนีเองก็เช่นเดียวกันนะครับประเทศที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ยนะครับแล้วก็เศรษฐกิจเข้มแข็งในยุโรปเนี่ยสุดท้ายก็ต้องขาดดุลทางการค้าก็คือนำเข้าราคาพลังงานที่แพงนะครับแต่ส่งออกได้น้อยลงนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าไทยเราเองก็เหมือนกันนะครับว่าการขาดดุลครั้งสำคัญทั้งที่เราเนี่ยเคยได้ดุลมาตลอดครับนั้นเราจะเห็นภาพว่าต่อให้ทางกลุ่ม OPEC เนี่ยจะมีเหตุผลที่ดีที่มากพอนะครับในการบอกว่าราคาน้ำมันของเรามันถูกเกินไปนะเรามีความเสี่ยงเรื่องของสต็อกน่าจะเป็นต้องลดกำลังการผลิตเมื่อจะเกิดการเกิด recession เดี๋ยว demand ลดน้อยลงเนี่ยก็มีเหตุผลนั่นแหละนะครับแต่ถ้ามองดูจริงๆในทั่วโลกแล้วเนี่ยพวกเขาโดนทั้งเรื่องของโควิดเรื่องขึ้นดอกเบี้ยเงินเฟ้อถูกไหมฮะแล้วก็เรียกว่าการขาดดุลการค้าเนี่ยเขาร่วงยับอยู่แล้วตอนนี้ไม่นับว่าหลายประเทศเนี่ยนะครับต่างเจ๊งต่างล้มไปเลยนะครับและซึ่งก็ไม่แปลกอะไรที่ทาง IEA นี่ครับก็เป็นองค์กรพลังงานระหว่างประเทศนะได้ออกมาบอกด้วยว่าการที่กลุ่ม OPEC Plus เนี่ยนะครับทำการคัดตัว supply ของออยล์ของน้ำมันเนี่ยจะทำให้นะครับกระทบต่อการฟื้นฟูของเศรษฐกิจโลกใบนี้ฮะกล่าวคือปีนี้เนี่ยก็ว่ามันจะกลับมาเนี่ยจากการซบเซาเรื่องของโควิดในปีที่แล้วปีก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับแต่วันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่นั้นทีเดียวแล้วเพราะว่าน้ำมันยังไม่ลงง่ายๆครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ากลุ่มของเอเชียเนี่ยนะครับก็มี demand การซื้อน้ำมันค่อนข้างเยอะจากทั้งกลุ่ม OPEC Plus แล้วก็รัสเซียด้วยนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าเอเชียได้รับการ discount หรือว่าส่วนลดพิเศษจากทางกลุ่ม ซาอุดิอาระเบียนะครับรวมถึงรัสเซียด้วยนะทำให้แถวบ้านเราเนี่ยรีบซื้อน้ำมันกักตุนกันให้ลืมเลยครับโดยเฉพาะทางจีนนะครับเขาว่ามีการกักตุนน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นในรอบ 3 ปีเลยทีเดียวนะครับโดยเพิ่มขึ้นราวๆ 22% นะทำให้จีนนำเข้าประมาณ 12.3 ล้านบาร์เรลต่อวันเลยนะฮะเอาตรงเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าการลดการผลิตตรงนี้เนี่ยนะครับจะส่งผลทำให้ประเทศหลายๆประเทศนะก็ต้องเจ็บตัวกันไปนะครับแล้วก็ขาดดุลการค้าเงินไหลเข้าสู่กลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมัน โอเปก โอเปกพลัส แล้วรวมถึงรัสเซียด้วยนะครับก็เรียกว่าในขณะที่ทั่วโลกนะครับนานาชาติภาคตะวันตกเนี่ยทำการคว่ำบาตรการแบนรัสเซียก็คือ 1 คือจะกดราคาน้ำมันเนี่ยนะครับให้ต่ำๆไปนะเพราะเนื่องจากว่าพอกดราคาน้ำมันปุ๊บเนี่ยจะได้ไม่มีเงินไป funding เรื่องของสงครามนั่นแหละจะได้รัสเซียจะได้หมดตัวถังแตกแต่ตอนนี้รู้ไหมครับว่ารัสเซียเนี่ยนอกจากราคาน้ำมันจะสูงขึ้นมากแล้วนะครับรวมถึงขายดีนะครับตอนนี้ยอดการส่งออกเนี่ยกลับเข้ามาในช่วงก่อนเกิดสงครามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกว่าทำอะไรรัสเซียนี่ไม่ได้เลยนะยังค้าขายได้ค่อนข้างดีครับนะครับเรื่องของกำไรที่เติบโตมากขึ้นด้วยนะครับแต่พอเราเจาะลึกกันไปจริงๆจะเห็นว่าลูกค้ารายสำคัญก็คือทางจีนและก็อินเดียนั่นเองก็เรียกว่าเป็นเดอะแบกนะครับของทางรัสเซียเลยก็ว่าได้นะครับการบริโภคเนี่ยค่อนข้างสูงปรี๊ดทำให้รายรับของรัสเซียในเดือนมีนาเนี่ยเพิ่มขึ้นราว 1,000 ล้านดอลลาร์ต่อเดือนเลยนะครับก็คือรวมประมาณ 12,000 ล้านดอลลาร์นะครับตอนนี้หากมองในภาพรวมเนี่ยความเสี่ยงที่การเกิด recession เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยยังคงหนักหน่วงอยู่นะครับและการคว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเหมือนจะกดไม่ค่อยลงแล้วนะครับเพราะว่ารัสเซียก็ลืมตาอ้าปากได้มีพันธมิตรช่วยนะครับเศรษฐกิจรัสเซียที่คาดการณ์ว่าจะร่วงไปประมาณ 25% เศรษฐกิจจะพังพินาศตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับลดไปน้อยมากนะครับแล้ววันนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยน่าจะคาดการณ์ว่าติดบวกด้วยนะถ้าราคาน้ำมันยังคงเติบโตสูงขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับยังคุยกับกลุ่ม OPEC Plus กดราคาน้ำมันไม่ได้อย่างไรรัสเซียก็คงได้แต้มต่อมีกำไรที่มากขึ้นนะครับแต่ความน่ากังวลจริงอาจอยู่ในฝั่งของยุโรปนะในประเทศที่นำเข้าพลังงานเยอะเอาจริงรวมถึงบ้านเราด้วยนะครับว่าจะทนขาดดุลทางการค้าเนี่ยต่อไปได้อีกนานสักเท่าไหร่ถ้าราคาน้ำมันยังสูงขนาดนี้และมากกว่านั้นเนี่ยความขัดแย้งตรงราคาน้ำมันตรงนี้เนี่ยจะส่งผลอะไรเป็นเรื่องของความขัดแย้งในทางการเมืองโลกหรือเปล่าก็ติดตามกันตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณที่คนที่นั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live นะครับและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามช่องนี้ถึง1ล้าน sub ไปเลยฮะสำหรับใครที่อยากจะฟังข้อมูลความรู้เชิงลึกเนี่ยกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้เลยเป็นแค่เดือนละ150 บาทนะครับผมจะไปรวบรวม research ต่างๆนานามาเล่าสู่ฟังในห้องเรียนวงในนะก็เรียกว่าคุณขับรถไปเนี่ยก็เปิดฟังไปด้วยนะครับอ่าน research ไปด้วยกันนะครับช่วงนี้เป็นช่วงนี้หัวเรียวหัวต่อนะครับถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเรียกว่าดีต่อการลงทุนอย่างแน่นอนคุณจะเรียกว่าจะวางเงินในช่วง3เดือนต่อจากนี้5เดือนจากนี้หรือว่า1ปีจากนี้เนี่ยที่ไหนที่ปลอดภัยที่สุดก็หวังว่าจะทุกคนในห้องเรียนวงในนะครับขอบคุณทุกคนนะเจอคลิปหน้านะครับและสุดท้ายนะครับถือนั่นกว่าก็เลยก่อนครับสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก6เดือนข้างหน้าอีก3ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยงมีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.